สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ตอนนี้ลูกค้ากำลังรุมเยอะเลยเนาะพี่ปุ๋ย กำลังวุ่นวายเลยสวัสดีครับ <coughs> นี่นะครับ ถามพี่ปุ๋ยฮะ มีริบบิ้นริบบิ้นด้วยอันนี้ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ครับผมแล้วก็ภาพบรรยากาศของที่ร้านแซ่บซี๊ดยำมะม่วงปูม้าชลบุรีวันนี้ครับ
ครับ ปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
ที่เห็นนี่กำลังยำปูม้าอยู่นะครับ ปูม้าตัวใหญ่เหมือนเดิม กุ้งสดนะครับ อันนี้ปูม้าใส่ไข่แดงเค็มเหรอพี่
ได้ค่ะไข่แดงเฉยๆปูม้าเสร็จแล้ว
อ๋อยำไข่แดงเฉยๆอืมแป๊บเดียวเสร็จไปแล้วนะครับ
ลูกค้าด้านหน้าสั่งได้เลยนะคะเลือกเลยนะคะ
นี่
แกงปลาร้าไหม
กะละมังยำแบบ หนาๆแบบบีๆเลยนะครับ
แกงปลาร้าน้องด้านหน้านะคะ
เมื่อกี้เท่าไหร่ครับยำไข่แดงเค็ม
หกสิบบาทจ้า
อ๋อ เมนูไข่แดงอย่างเดียวก็หกสิบบาท
แยกนะ
อันนี้คือเครื่องของยำมะม่วงปลากรอบนะครับ
ลูกค้าเลยนะคะด้านหน้าใครยังไม่สั่งสั่งก่อนนะจ๊ะ
นี่ครับเมนูเหมือนเดิมฮะขึ้นราคาแค่บางเมนูแค่นั้นเอง ตอนแรกคิดว่าคนไม่เยอะวันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันเนาะพี่เนาะ พอได้นะครับ เด็ดๆเลยนะฮะถ้าเกิดแนะนำก็ ต้องลองมาชิมปูม้าที่นี่ครับสดจริงๆครับ อันนี้คือกุ้งนะกุ้งกุ้งที่เอาไว้ อันนี้เป็นปูดำ กั้งนะครับ หอยแครง หอยนางรมไข่ปลาหมึก ไข่แมงดาไข่ปูมีหมดครับในทุกเมนู
อย่างจะร้อยหนึ่งนะคะเลือกได้เลย
หนึ่งร้อยบาทครับ
นี่ปูม้ากุ้งค่ะ
ครับ น่าทานครับ
อันนี้สั่งเผ็ดๆนะคะ
ต่อไปเป็นยำหอยแครงแล้วครับ
เลือกได้เลยนะคะด้านหน้าเลือกได้แล้วสั่งนะ ปอจะไม่ค่อยถึง <laughs> ต้องใช้ความยาว
อันนี้อะไร อ๋อโอเค หอยแครงก็บริการแกะให้ครับแกะให้อย่างดีครับ เนี่ยครับหอยแครงเท่าไหร่นะพี่
ร้อยหนึ่งค่ะหอยแครงหอยนางรมสองอย่าง
หนึ่งร้อยบาทนะครับ ใส่หอยนางรมด้วยใช่ไหมโอเค
เลือกเลยนะคะเผ็ดไม่เผ็ดแจ้งนะมะม่วงข้าวโพดใส่
เป็นยำหอยแครงแล้วก็หอยนางรมใส่เข้าไปด้วยกันนะครับ นี่บรรยากาศข้างหน้าร้านครับ
ได้นะคะด้านข้างรอรับตัวด้านข้าง
เดี๋ยวจะว่าแอดมินไม่ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเลยอันนี้คือลูกค้าที่สั่งเอาไว้นะครับแล้วก็ไปเดินเที่ยวตลาดกลับมาก็นำบิลมา มาแจ้งหมายเลขครับหมายเลข ส่วนมากมาแจ้งปุ๊บทำเสร็จไปแล้วยำนี้จะทำเสร็จไปแล้วนะครับ
ชุดละหกสิบนะจ๊ะสองอย่างร้อย
ยำแป๊บเดียวครับที่ร้าน
มีแค่ไข่ปูไข่แมงดาที่แยก
ลูกค้ารุมเยอะแล้วครับตอนนี้
หกสิบบาทเผ็ดกลางนะ แครงก้างพี่แกะให้นะ
อืม
ไข่หมึกปลาร้าไหม เผ็ดกลางพอเนาะ
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับยำร้านพี่ปุ๋ยยิ่งสั่งเยอะหลายเมนูนะครับยิ่งราคาถูกจริงๆนะครับวันนี้ ลองมาแล้วครับ
สวยด้านหน้าเลือกได้เลยนะ
แกะให้หมดนะครับแกะให้หมด
แยกเครื่องเนาะ
นี่หมดยังพี่ไอ หอยอะไรนะหอยแครงเนี่ยหมดยัง
เหลือแค่นั้นเลยค่ะ
เหลือแค่นั้นแล้วครับ อืม
แค่ด้านหน้า
สีน้ำอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะไม่เป็นไรอันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ลวกมาแล้วลวกมาแล้ว นี่ครับปูม้า ช่วงนี้ปูหายากไหมครับ
ยากค่ะช่วงนี้ลมมรสุมเข้า
อ๋อโอเค
แต่พอมีค่ะ
พอมีฮะก็ยังเน้นอยู่เหมือนเดิมนะคอนเซปต์ของร้านก็คือต้องสดๆไว้ก่อน แต่ถ้าลูกค้าอยากจะทานแบบสุกก็มีครับมีบริการ ทำให้
เอายำปูม้าครับ
ปลาร้าไหมคะปูม้าปลาร้านะคะพี่ผู้ชายด้านหน้า สักครู่นะ
นี่นะฮะ <coughs> ส่วนมากถ้าเป็นลูกค้าใหม่ๆก็จะสั่งทางด้านหน้าทางนี้เลยแต่จริงๆแล้วรับออเดอร์ทางด้านขวานะครับ แต่ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ปูม้าอะไรพริกกระแดง ค่ะ ห้าสามจ้า
แป๊บเดียว ตกแล้ว พี่ปุ๋ยเปิดทุกวันนะครับทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับที่จะอยู่ที่ตลาดศาลาร่วมใจชลที่นี่เอง แล้วก็ขายกันตั้งแต่ สามสี่ โมงเลยครับ จนถึงตลาดปิดเลย ไอ้ที่ก่อนโดนฝนไหมครับเนี่ย โดนอยู่ใช่ไหมพี่อืม
นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหม ยังขายได้อยู่ไหมตอนนั้นยังได้อยู่เนาะ
หน่อยเดียว
ครับ อันนี้ก็น่ากิน ใส่ไข่ไข่แดงเค็มแล้วก็ใส่กุ้งสุก กุ้งลวกนะ มะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีเหมือนเดิมนะครับที่นี่ครับไม่ได้คิด ไม่ได้คิดเงินเพิ่ม ต้องขออนุญาต เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับก็ต้องยืนถ่ายที่มุมนี้นะเพราะว่าเราจะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่มาสั่ง เมนูทางร้านพี่ปุ๋ยเนี่ย เนี่ยเท่านี้ก็หมดแล้วเนี่ย อืม ใสมาก ข้อดีของการแกะให้แบบนี้นะฮะลูกค้าทานไปไม่ต้องเจอคน ถ้าตัวไหนที่มีคนแม่ค้าเอาออกได้เลยเนาะ
งัดทุกวันอย่างเงี้ยค่ะจะรู้ถ้ามีโคลนปุ๊บจะรู้เลย
มันน้ำหนักจะเบาๆนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะงัดออกมามันจะกวงมันจะไม่แน่น
กวงเลยอืม นี่นะ สำหรับคนที่ชอบทานหอยแครงก็แนะนำครับแนะนำเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ไม่น่าพลาดสำหรับร้านนี้ อืม น่าทาน วันนี้ออกดีทุกเมนูเลยไหมพี่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้
คนนี้จะได้ทุกๆเมนูเนาะ ปนๆกันไป นี่ไข่หมึกก็มาแล้วฮะยำไข่หมึกก็มาแล้ว เขามาเป็นพวงๆอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อืมให้เยอะจัง อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทจ้า
หกสิบบาท
นี้ปอต้องลอง
ใครชอบไข่หมึกห้ามพลาดนะห้ามพลาดนะคือ ผมมาสองวันเนี่ยผมกินหมึกไปเยอะมากแต่ผมมาชอบกินหมึกอยู่แล้วไง <laughs>
ด้านหน้าค่ะยังไม่สั่งไหมคะ สั่งก่อนยืนรอนะ
ไอเราก็กลัวว่ากินไปอีกแล้วคอเลสเตอรอลจะขึ้น <laughs> นี่ดูบรรยากาศหน้าร้านครับนี่ อันนี้ลูกค้าที่มาสั่งนะครับมาสั่งแล้วก็ รอคิว รอคิวรอคิว บางท่านก็ไม่ได้ไปไหนก็นั่งรอเลยแป๊บเดียว อันนี้แบบใส่ปลาร้าแน่นอนเลย
กุ้งสุกปลาร้าค่ะ
จะนัวๆนะฮะกุ้งสุกปลาร้านะครับ
ค่ะสั่งได้นะคะเลือกเลยนะคะพี่
ของพี่มีถ้วยด้วยเนาะ
มีค่ะ
ใคร ใครอยากได้ก็ขอกันเอา มีบริการนะครับมีบริการ
สั่งหรือยังคะเลือกเลยนะสองอย่างร้อยนะคะ
ส่วนมากลูกค้าก็ต้องยืนรอก่อนแป๊บนึงเพราะว่าเขาต้องดูก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้างมันเยอะ <laughs> ถ้ายิ่งมันเยอะก็จะเราก็จะยิ่งมองไม่ถูกกัน
ปลาร้าปลาร้า
อืม ข้นๆนัวๆนะครับ
หกสิบค่ะ พิเศษร้อยหนึ่งนะเลือกได้เลยนะคะ สองอย่างก็ได้ รวมได้นะคะสองอย่างในถุงเดียวร้อยหนึ่ง ถ้าแยกถุงถุงก็หกสิบจ้า โอเค เอาเอายำปูม้า ปูม้าหนึ่งกุ้งหนึ่ง ชายเสื้อแดงอะไรอ่ะ ปูม้าค่ะ
ถ้าเกิดแยกไปก็ดีนะฮะแยกไปก็คือ เวลาอยู่บ้านไกลนิดนึงอย่างเงี้ย
หนึ่งกุ้งหนึ่งแล้วอะไร
เราเอาไปคลุกเอาเองที่บ้านอย่างเงี้ยมันก็จะได้รสชาติ มากกว่าคลุกไปเลยนะครับ เผื่อบางท่านจะเอาไปเก็บไว้กินวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ย แยกเครื่องไปก็ดี
ไข่แดงเนาะ จ้ะ ก็ได้ใช่ไหมใช่ค่ะ เป็นสี่ถุงค่ะกุ้งหนึ่งปูหนึ่งไข่แดงหนึ่งหอยนางรมหนึ่งค่ะปลาร้าทั้งหมด เดี๋ยวแยกน้ำไปค่ะ
นี่อันนี้ยำใส่แบบมะม่วงไปเลยนะฮะอย่างที่เห็น
ใช่ค่ะไข่แดงไข่แดงค่ะ ไข่เค็มจะเป็นจะมีไข่ขาวด้วยจะเค็มหน่อยอันนี้จะหนึบหนึบมัน เอ่อหกสิบเอ็ด
หาไม่ยากนะครับพิกัดของร้านพี่พี่ปุ๋ยนะครับผม
ไอ้ทูโทนนี่ขอเอาแค่ร้อยเดียว
แซ่บซีด ยำมะม่วงปูม้าชลบุรีเขามีเพจด้วย ลองไปเปิดทาง Facebook ดูก็ได้นะครับว่า เขาเปิดปิดขายเวลาไหนวันไหนนะครับแล้วก็ที่ไหนบ้าง
ร้อยแปดสิบเอ้ยสองร้อยสี่สิบ
แต่ถ้าบอกคร่าวๆตอนนี้ก็จะมีที่หลังเซ็นทรัลก็ด้านหน้าเซ็นทรัลชลบุรีนะครับขออภัยด้านหน้าเซ็นทรัลชลบุรีแล้วก็ที่ตลาดศาลาร่วมใจชลครับผม ร้านนี้ไม่มีสาขานะครับ
ไปรับตั๋วนะคะ
มีอยู่ร้านเดียวเลย แวะเวียนมาชิมแวะเวียนมา คุยมาทักทายครับแม่ค้าใจดี สามท่านเลยใจดีหมดทุกคน แล้วก็ยินดีบริการครับชอบรสชาติแบบไหนก็บอกกันได้เลย นี่ ที่เห็นคือปูม้าสดใส่กับกุ้งสุก
กุ้งสดได้สองอย่าง
ได้กุ้งสดด้วย สองอย่าง ก็หนึ่งร้อย เห็นไหมฮะถ้าเกิดสั่งสองอย่างสองสั่งสองอย่างสามอย่างสี่อย่างขึ้นไปนี่ยิ่งถูก แม็กซ์สุดๆไม่ถึงสองร้อยครับประมาณนี้ประมาณนี้แหละครับ ให้ชมทางด้านหน้าร้าน นี่เป็นแบบนี้หน้าร้าน
ที่มือด้วยนะ
หกสิบเอ็ดตอนนี้กำลังทำอยู่ นี่รันไปกี่รอบแล้วครับเนี่ย
รอบสอง
รอบสองแล้วนะฮะ บิลละเออเออปึงละเก้าสิบเก้าใช่ไหมปึงละเก้าสิบเก้าใบ นี่รันรอบที่สองแล้วไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา สำหรับร้านนี้ รสชาติก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับผม สั่งได้ครับสั่งได้สั่งได้
ของได้เลย
โอเคนะครับสำหรับภาพบรรยากาศวันนี้นะครับของร้านแซ่บซีดยำมะม่วงปูม้าชลบุรีนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องไปกะปอนะครับผมแล้วก็ เข้าไปดูเพจของที่ร้านได้ครับในทาง Facebook นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ ลากันก่อนครับสวัสดีครับ